โอ้ย แนวมันแซ่บๆ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆครับผมลวกจิ้มหอยปังได้อพี่น้องหน่วยใหญ่ๆเลยนะครับเด้อฝนตกดูแล้วพี่น้องหอยปังออกเด้บาดนี้ อ่าพุ่นน่ะหน่วยใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อื้อหือเบิ่งๆๆๆ อืมโอ้ย จิ้มลงไปบาดนี้พี่น้องเอ้ย แนวมันแซ่บๆ อืม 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 หน่วยใหญ่ๆ อันนี้ไข่อยู่พี่น้องหอยปังนาหอยปังห้วยเฮานะ อืม หน่วยมันเลยอ้วนๆเลย อืม แซ่บ จิ้มลงไป อันนี้ออกมาทั้งยวงเลยพี่น้อง คันออกมาทั้งยวงพี่น้องเด็ดเลยนะครับเด้อ เด็ดก้นเลย เพราะว่าหยัง อันนี้ กินบ่ได้ อืม อันนี้ด้วยความหวังดีจากจ่าบอลก็แล้วกันนะพี่น้อง อืม เป็นหยังว่าจังว่ากินบ่ได้ครับพี่น้อง มันเป็นขี้มันขี้บักหอย ทุกคนมัน อืม คันผู้ใดมักขี้บักหอยก็กิน <laughs> จ่าบอลบ่เอา อืม เฮาเน้นแต่หม้องแซ่บๆบอกพี่บอกน้องโลด อืม หัวใหญ่ๆจั่งซี้ก็พอแล้ว จิ้มลงไปพี่น้องเอ้ย เฮาตำน้ำจิ้มแซ่บมันก็แซ่บคือกัน อืม ไส้กำลังพอดีกินเด้อพี่น้องรุ่นนี้ อืม อันนี้มีไข่ผมเด้เฮาก็เด็ดไป ไข่บักหอยปังกินได้ครับผมเหลืองๆนี่ จิ้มลงไปพี่น้องบัดนี้ แซ่บๆนำกัน อืม บรรยากาศ อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเฮือนจ่าบอลมันติดทุ่งนาบรรยากาศดีครับฝนตกอยู่เบิดคืน ตื่นเช้ามาเปียกบัดนี้ <laughs> แล้วไคแน่มันบ่ร้อนตอนนั้น หลายผู้หลายคนว่าเพิ่นจิ้มบ่เป็นบ่มันยังบ่ออกดากบ่แม่นครับผมหักหัว หักหัวบ่ให้ดากมันออกซื่อๆ อืม เพื่อว่าสิบ่ได้กินขี้บักหอย นี่คือเคล็ดลับผมนี่หักหัวเลย นี่เห็นบ่ ง่าย คำว่าสันเฮากินขี้บักหอยเด้พี่น้องเอ้ยเออ อืม เห็นบ่คันคันจิ้มแบบนี้บ่ออกเลย ดากบ่ออกเลยพี่น้องนะ เห็นบ่ ออกมาเบิดเลยครับผมแต่ว่าจ่าบอลนี่มักจิ้มหักหัวครับผมบ่ให้ดากมันออกเด้ นี่เฮาก็เด็ดออกก็ได้ดากมันกินบ่ได้ดอก อืม อืม นี่เห็นบ่คันบ่หักหัวตามลายจังซี่ อืมมันค่อนข้างที่จะออกมาหลาย จิ้มก็กินบัดนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆโลดล่ะ อืม เบิ่งบัดนี้ จิ้มหักหัวบัดนี้นี่จิ้มหักหัวพี่น้องหักหัวบักหอยเข้าหาเจ้าของอะนะ เฮ็ดได้แต่หัวมันพี่น้องอะแนวมันแซ่บๆหัวบักหอยยำกรุบๆ อ่ะ พอออกมานี่ แบบนี้บ่หักหัวครับผม เห็นบ่ออกมาหมดยวงเลย อืมมีอยู่สองแบบ เด็ดคือเก่าพี่น้อง กินแต่หัวมัน อืม แซ่บเบิด หอยปัง อืมหักหัวมันปั๊บโลดนะ ง่าย แกงแก้มกับกับบักแตงหน่วยย่างคักพี่น้องบักหอย อืม เอาครับพี่น้องครับจ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆพี่น้องลวกจิ้มหอยปังเนาะกะ อ่าเก็บความรู้หน่อยๆเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะพี่น้องจิ้มหักหัวก็บ่หักหัว ผมก็เฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งแล้วว่า คันเฮาบ่หักหัวมันก็สิได้ขี้มันออกมาพร้อมเด้แต่เฮาหักหัวเฮาก็ได้แต่หัวมากินยำกรุบๆแซ่บคือเก่าครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมกับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม